มีคนเข้ามาดูเยอะมาก แล้วผมตอบทุกคำถามเลยนะครับ คลิปตัวนั้นนะผมพูดถึงไอ้เจ้าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้ครับ หลายคนไม่รู้เรื่องนี้ครับ เอาสรุปสั้นๆเลยก็คือผมบอกไปว่าเดี๋ยวนี้เครื่องชั่งน้ำหนักมันไม่ได้ชั่งแค่น้ำหนักครับ มันบอกค่าต่างๆของร่างกายอีกสิบกว่าค่า อันที่สองเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลของการชั่งเนี่ยครับมันถูกเก็บไว้ในมือถือครับแล้วมันถูกบันทึกสถิติ ถูกบอกค่าด้วยว่าไอ้ค่าต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นค่าไขมันค่ากล้ามเนื้อค่าน้ำค่าดัชนีมวลกายหรือน้ำหนักของเราเองก็แล้วแต่เนี่ยมันมีสถิติเป็นยังไงแล้วมันอยู่ในภาวะอ้วนปกติหรือต่ำกว่ามาตรฐาน รอบนี้มาคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ เอาอันที่หนึ่งเลยครับ ตอนซื้อมาได้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยฮะมันมีรูเล็กๆตรงนี้ครับรูเสียบสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จเนี่ยเขามีมาให้นะฮะเสียบไว้ก่อนเลยเพื่อชาร์จไฟเข้าไปในนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาครับเนี่ยเนี่ยครับที่เขียนว่า โอ เค โอ เค เนี่ยครับต้องแอปตัวนี้นะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายครับถ้าเป็นแอปตัวอื่นผมเคยลองแล้วใช้งานไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็มันรองรับภาษาไทยนะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกเครื่องครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ทีนี้ตอนจะชั่งอะครับก็เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาครับกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะยินดีต้อนรับสู่ โอ เค โอ เค จากนั้นมันเป็นโฆษณาช่างมันนะครับให้มากดที่ปุ่มตรงนี้เลยครับเนาะมันก็จะบอกว่าให้เราเริ่มชั่งน้ำหนักได้ตอนนี้นะครับเราควรเอามือถือเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเครื่องชั่งน้ำหนักไว้สมมติตอนนี้ผมจะเริ่มชั่งแล้วนะครับผมก็กดนะเขาก็จะบอกว่าให้เราพยายามเหยียบไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยภายในสามสิบวิเราก็เหยียบเลยครับ นะฮะพอเหยียบไปปุ๊บเนี่ยนะครับนี่มันก็จะบอกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แต่เราไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่าข้อมูลน้ำหนักของเราเนี่ยจะเด้งเข้ามาในมือถือเลยจากนั้นนะครับค่าต่างๆของร่างกายที่ผมบอกไปครับมันก็จะมาโผล่ที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่า ดี เอ็ม ไอ เปอร์เซ็นต์ไขมันน้ำหนักแล้วมันก็จะบอกด้วยว่าเราอยู่ใน stage ไหนอย่างผมเนี่ยถือว่าอ้วนอันนี้อ้วนอันนี้อ้วนอันนี้มาตรฐานรายละเอียดสมมติเราไม่รู้ยกตัวอย่างเช่นค่าดัชนีมวลกายคืออะไรเขาก็จะมีอธิบายไว้แล้วบอกด้วยว่าไออาการอ้วนของเราเนี่ยอยู่ในเลเวลอย่างของผมจุดนี้หมายความว่ามันเกือบจะเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับนะและที่ผมบอกสนุกสนานมากก็คือมันคำนวณอายุทางกายภาพให้พอกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันบอกว่าเฮ้ยสุขภาพเราตอนนี้ดูเหมือนคนอายุสี่สิบแปดนะแต่อันที่จริงตอนนี้ผมอายุหกสิบแล้วไอ้อย่างนี้ก็ happy มีความสุขอยู่แสดงว่าหลายตัวดีผมแค่ไปจัดการเรื่องของไขมันในร่างกายเท่านี้เองก็ น่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ถ้าเรากลับไปที่หน้าหลักเนี่ยนะครับแล้วเราไล่มาดูเนี่ยมันจะบอกว่านี่สามารถดูสถิติได้มันก็จะบอกว่าในการเช็คในการชั่งแต่ละครั้งเนี่ยน้ำหนักเราเป็นยังไงหรือถ้าเราจะไปดูดัชนีมวลกายอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็บอกได้หรือเราจะไปดูค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยว่ามันลดลงหรือเปล่ามันก็ดูได้มันเก็บสถิติประมาณทุกครั้งเลยที่เราจะเก็บอันที่จริงเนี่ยมันยังทำงานได้เยอะกว่านี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเราจะเข้าสู่โหมดควบคุมอาหารละจะเป็นการตั้งชั่วโมง ไอ เอฟ เนี่ยมันก็ทำได้ว่าเราจะเข้า ไอ เอฟ สิบสี่บวกสิบ สิบหกบวกแปดหรือสิบแปดบวกหกหรือนะครับถ้าเราจะควบคุมการดื่มน้ำเนี่ยนะครับเราก็ไปตั้งค่าการดื่มน้ำของแต่ละวันได้ว่าเราดื่มน้ำได้เพียงพอหรือเปล่าหรือถ้าเราจะบันทึกแคลอรี่นะฮะการกินอาหารในแต่ละมื้อมันก็สามารถทำได้หมดครับที่สำคัญก็คือมันสามารถเข้าไปตั้งเป้าหมายของเราได้ครับว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้น้ำหนักเราเท่านี้แล้วเนี่ยน้ำหนักเป้าหมายที่เราวางไว้ควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วมันก็จะมีรายงานเปรียบเทียบให้ดูครับว่าตอนนี้เราดีกว่าเดิมเนี่ยนะครับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างตัวผมเองเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าเจ็ดสิบกิโลเนี่ยจะลดให้ได้ถึงจุดนี้ตอนนี้มันสำเร็จไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมถึง ที่ไม่ได้อธิบายไปก็คือจริงๆเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเกิดเครื่องนี้มันเป็นข้อมูลของเรา มีคำถามขึ้นมาว่า แล้วถ้าคนในครอบครัวจะใช้เป็นยังไง ไม่มีปัญหาครับ สามารถที่จะมาเพิ่มสมาชิกในครอบครัวได้ พอกดเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มลูกหลานแฟนภรรยาพ่อแม่ของเราไปในนี้ แล้วมันก็จะเก็บประวัติของแต่ละคนแยกกันไป ดังนั้นซื้อเครื่องเดียวครับ ใช้ทั้งบ้านเลย ของวันนี้อธิบายวิธีการใช้งานของเขาให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดของสินค้า คุณจะเห็นข้อมูลต่างๆประกอบเนี่ยเยอะมากกว่าที่ผมอธิบายในคลิปซะอีกถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์แชร์ให้กับคนที่เรารักเลยครับ แชร์ให้กับคนในครอบครัวเราดูครับ